สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หอพักอลเวงค่ะ มาอ่านคอมเมนต์กันก่อนเลยนะคะ คอมเมนต์แรก วันวาป3คอ พี่อีทหล่อจังค่ะ พี่อีทมีแฟนหรือยังค่ะฮ่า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 พี่อีทเดี๋ยวไปถามพี่อีทให้แล้วกันนะคะ โอเคไหมคอมเมนต์ที่2พานุวัฒน์ดูลี่ยักษ์3514พี่อีทช่วยร้องเพลงชาวนากับงูเห่าให้ฟังหน่อยฮะ
คอยดูแลด้วยความจริงใจและคอยให้ความรัก
ใครเรียกผมครับเนี่ย คอมเมนต์ที่3จากลักกี้นะคะ ตอนนี้ปั่นสุดๆ เรียกคุณเป็ดคอยาวเป็นเป็ดเก่ายาวด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าขำมากขำจนน้ำตาไหล เอ้า พูดชื่อผิดเหรอเนี่ย ขอโทษนะคะ ชาเย็นบอกว่าทำไมเจ้าของหอพักเหม็นเปรี้ยวจังครับ แถมใจร้ายอีกด้วย คอมเมนต์สุดท้าย user is dumb ไม่ทราบว่าประตูเข้าหอพักยังอยู่ไหมครับ คาใจประตูหาย <laughs> ทุกคนหันไปดูประตูนั่นสิ ทุกคนในหอพักออกมา
อู้
อ่า
ป้าที่ไหนตะโกนเรียกแต่เช้าเลยอะมัง อุ้ย
อือหือ
นาฬิกาปลุกบ้านใครคะ
ไม่โทรศัพท์ใคร <laughs> เก่าเหลือเกิน
ประตูไม่ใช่ ทุกคน
อ้าว
รีบออกมา
ใครเรียกประตู
เรียกประตูซะแล้ว
ฮะเขาไปคุยกับประตูแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย
เดี๋ยวฉันออกไม่ได้ฉันติดกลวยกลวยกลวย
มัง ประตูนี่คือ
โอ้ย
คุ้นๆกลวยคุ้นๆนะ
ใคร อุ้ยหายไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอกลวยขอกลวยคืน
ขอเชิญ มีคนละอันก็พอค่ะ เชิญทุกคน ยืนต้อนรับค่ะ
ครับเฮ้ย คนดังเหรอครับคนดังเหรอครับ
ใช่ค่ะมี
อุ้ยเหมือนงาน
โอ้
สมาชิกใหม่มา
แต่งเลย
ยใครมาเนี่ย
เฮ้ย
อย่าเพิ่งเข้ามานะคะ
ใครตัดหญ้า
ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่หอพักเราเชิญค่ะ
เฮ้ย
ใครอ่ะ
หา
ทำไมเงียบเลยอะ
เอาเข้าไม่ได้เอาเอาเอา
อ๋อ
เอา
อ๋ออ๋อ
เอา
อ๋อ
อะ เอ่อ
เอา
สวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วครับ
มาพร้อมเสียงไม่สบายด้วยนะ
โอ้โห
อุ๊ยอุ๊ยั
สวัสดีคร บ
เดี๋ยวค่ะ
เออเออเออพอค่ะพอ้ค่ะ
โอ ชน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 
พอแล้วพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชักจะเมาแล้วเนี่ย
นั่นน่ะเวียน
เอ้า
เออ
ออก
โอเควันนี้
ไปไหนอ่ะ
แล้วโอเค
ขอบคุณ
ฉันต้องมอง
เขากลับแล้ว
ค่ะ
ตามไหมเนี่ย
พยายามอยู่พยายาม <laughs> เออโอเคโชคดีครับ
เดินออกมาดีกว่างั้นอะ
โอ้ย
แด
โอ้ยคิดถูกคิดผิดเนี่ยมาอยู่ที่นี่
แดแดแด
โหพี่เป็นใครครับเนี่ยทำไมพี่ถึงโดนปูพรมแดงเลยอะครับ
แดแด แดแดแด แดแด
สวัสดีครับ
นั่นน่ะสิ
แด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 
พอดีผมเป็นคนที่ดังมากๆเลยอะครับแล้วก็
แด
หาเวลามายากมากก็เลยวันนี้นะครับก็
โอ้โห
อยู่กับพี่ตื๊ดนะฮะ
เขากระซิบใครอ่ะ
เออ
นั่นสิ
ต้องเงี่ยหูฟังเยอะๆ
กระซิบ
ไหนบอ
หน่อย
ทำไม
กว่าดังมากทำไมเบามากเลยคะ
ฉันแทบไม่ได้ยินเลยอะ
อ๋อพอดีพี่ตื๊ด
โฟร์
วันนี้อาจจะเสียงหล่อนิดนึงนะครับ
<laughs> โอ้ย
โฟร์ทีของเราอะไม่เห็นมีปูพรมแดงเลยมันเดินเข้ามาแบบ เหมือนแบบมาขอเขากินอะ
จริง จริง
พอดีเขาบริจาคกับหอพักเรานะคะ
โหด้วยเหรอ
ใช่นะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เลือกปฏิบัติซะด้วย
ไหน ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
โอ
มันลำบากแถมยังบริจาคอีก
ผู้เช่ารายใหม่
้
หนึ่งสองสาม
เออโหมีเงยหน้าด้วยมีเงยหน้าด้วย
เลิศค่ะเลิศค่ะ
นะครับมันต้องรู้มุมนะฮะ
ผู้เช่ารายใหม่ชื่อคุณอะไรนะคะ
พี่ตื๊ดครับ
พี่ตื๊ด
อ๋อพยาธิตัวตืดปะคะ
เดี๋ยวจะพา
โห
เดี๋ยวจะพาช่วยพาพี่ตื๊ดไป แนะนำห้องหน่อยค่ะ
โอ้โห
อุ้ย
มีห้องด้วยเหรอครับ
โดนตูด
ค่ะ
เปิดห้องเพิ่มเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย เขาจะ VIP ไปไหนคนคนนี้
ว่าละ
ธรรมดานิดนึงนะฮะพี่ตื๊ดยิ่งใหญ่อะครับผม
พี่ตืดพี่ตืด
นี่ค่ะพี่ตืดนี่อันนี้ห้องพี่ตืดค่ะพี่ตืดเปิดประตูรอแล้วค่ะเชิญค่ะ
อะไร อันนี้คืออะไร
ขออนุญาตกลับห้องก่อนนะครับ
<laughs> ขอบคุณที่
ไม่ใช่
บ๊ายบ
แวะมานะคะ
ห้องนั้นค่ะ
าย ไป
อ่าอันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมเราได้ไปพักผ่อนกัน
เออ
ไหนอะห้องพี่ตื๊ดอะพี่ตื๊ดต้องมีห้องเป็นส่วนตัวดีพี่ตื๊ดมาแล้วห้องไหนห้องพี่ตื๊ด
ไม่ใช่อ่ะ ทางนี้ค่ะทางนี้
เอาไม่ใช่เหรอ
เร็วๆทุกคนไปดูห้องพี่ตื๊ดกันดีกว่า
อย่าเพิ่ง
ไหนห้องพี่
โอ้
เข้าอย่าเพิ่งเข้านะ
ตื๊ด
โหอยู่ติดกับผมซะด้วยเพิ่งเห็น
อย่าเพิ่งเข้านะคะ
แล้วอยู่ตรงกลางอ่ะ
และนี่ฉันเพิ่งทำประตูใหม่
ห้องใหญ่ยิ่งใหญ่แน่เลย
เชิญเข้าไปค่ะ
อุ้ย โอ้โหไม่อยากเข้าเลยเมื่อกี้พี่ตื๊ด
โอ้โห
เชิญเลยครับ
VIP ขนาดนี้
ใจพี่ตื๊ดเข้าจริงๆเหรอ
มีผู้จุดปะ
เข้าไปเลยค่ะ
นั่นแหละสิไหนขอดูห้องในสิ
โอ้โหพี่ตื๊ด
What
ไหน โอะ
ของตกแต่งแหละ
หายใจไม่ออกค่ะ
เออ
โอ้โห
ขอโทษนะคะผู้เช่ารายเก่าเขา
หายใจไม่ออก
กลาย
โอ้โห
เดี๋ยวไล่ผู้เช่ารายเก่าออกก่อน
โอ้โห
ไล่อย่างนี้เลยเหรอครับ
โอ้โห
ไม่เป็นไรพี่ตื๊ดนอนห้องนอกได้
ค่ะไล่ออกไปแล้วค่ะ
โอ้โห
พี่ตื๊ดนอนห้องนอกได้นะครับ
ยังไม่ได้สวดถอนอะไรเลยนะคะ
โอ้โห
ว่าอยู่
ถามจริงว่านี่ห้องหรือห้องเก็บของ
ตรงนี้มันไม่มีประตูไง มาโดนจ่องแต่เมื่อไหร่จริงๆมันเป็นห้องอย่างนั้นเหรอแล้วมันก็มีคนที่โดนปิดตายอยู่ในห้องเนี้ยนะ
โอ้โห
ว่าแล้วโดนแล้วได้กินเหม็น
อย่าบอกนะลายต่อไปนั่นคือพวกเราน่ะ
ไม่น่ากลัวจัง
เฮ้ย
เอาเป็นว่า
พี่ตืดเอ้ยไม่ใช่หัวเจ้าของครับกล่องอะไรมีชุด
กล่องอะไรอ่ะ
อย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิด
Netherite เต็มเลย
เออ
เปิดไปแล้ว
ฮะ
อ้าวขอโทษครับ โอเคครับงั้น
อย่าเปิดแล้วก็อย่าเก็บด้วย
เก็บไปแล้ว
เก็บไปแล้ว
ฮะ
ฮะ
เปล่าไม่มีอะไร
ใครเก็บ
ยังครับยัง
<laughs> อุ้ยอุ้ยผมไม่อยากอยู่แล้วผมออกเลยได้ไหมเนี่ย
ยังไม่ได้เก็บแล้วยังไม่ได้เก็บ
<laughs> นายยังเห็นแค่นี้น้อยไป
นี่แหละ เราอยู่จนชินแล้วนะ
ยืนเรียงหน้ากระดานเรียงหน้ากระดาน
อ่า
มันกลางไหมฮะ ถอยให้ครับ
เฮ้ยมันเป็นอะไรนักหนาทำไมไม่
อย่าทำร้ายพี่ตืดครับพี่ตืดเพิ่งมาวันแรกพี่ตืดยังแบบ
พี่พยาธิตัวตืดนี่ วุ่นวาย
<laughs>
ใช่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่หอพักอลเวงค่ะผู้เช่ารายใหม่
เย้
ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับสู่ความอลเวงครับ
เราเองที่แปลว่ามีความสุขอะนะ
มั้ง อยู่เองเดี๋ยวก็รู้
และนี่ก็คือหอพักอลเวง ทางนี้
ทางนี้
นี่
ทางนี้ ฮะ
ทางโน้น
ทางนั้น
งงอะไร จึ๊บ
ทางโน้น
ทางนู้น
ทางโน้น
ทางโน้น
ทางนู้น
ทางนู้น
ทางนี้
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 ฮะ
ไม่รู้เลยแต่
งงละสิคุณตืด
ตืด
หอพักเรานะคะมีการถ่ายทำตลอดเวลานะคะเนี่ยมีมุมกล้องเยอะแยะมากมายมีคนดูเฝ้ารอคอยเราอยู่ค่ะกฎของการอยู่ร่วมกันนะคะในหอพักนี้ก็คือ ทุกคนจะต้องเล่นเกมเพื่อได้รับของ ไปแต่งห้องของตัวเองค่ะแต่ตอนนี้ห้องคุณตืดมันแคบเดี๋ยวจะให้คุณอีทมาขยายห้องแล้วกันนะคะ
อือหือชื่อยากด้วยอีฟคือใครครับเนี่ย
ตืดกับอีทนี่เป็นญาติกันหรือเปล่าครับเนี่ย
อีทเป็นช่างอีทเป็นช่าง
นี่เป็นช่างประจำหอครับ
อ๋ออีฟเป็นช่าง
สำหรับเกมในวันนี้นะคะ ฉันจะให้เวลา 20 นาทีในการเอาชีวิตรอดอยู่ในหอพักนี้ ทุกคนจะต้องเก็บของในกล่อง แล้วสู้กัน
โอ้
ฮะ
ใครที่ได้คะแนนน้อยที่สุด ก็จะได้รับของรางวัลที่ แย่ที่สุด
โห
ถามจริงเราต้องสู้
เอามาดูก่อนเลย
ใช่
กัน
เอามาดูก่อนเลย
คือหอพักนี้เขาให้ตีกันเหรอครับเนี่ย
เออปกติเลย
วันแรกก็โดนเลยนะ
กำลังมานี่คือใช่
ขอดูของรางวัลก่อนแล้วกันครับก่อนที่จะเจ็บตัว
ที่โหลได้เกลือ
ไม่รู้อยากได้ค่ะหนูจะเป็นที่โหล
ลองลงมาได้ชักโครก
เออ
โอ้โห
โอ้ยก็น่าสนใจอยู่
ก็ดีนะจะได้อึดี
อันนี้น่าสนใจใช่น่าสนใจเลย
ลองถัดมาได้เก้าอี้
ในส้วมก็มี
ต่อมาได้ ตู้เคาน์เตอร์
ๆอุ้ย
เฮ้ย
ขอ test
อยาก
เฮ้ย
เหมาะกับเธอเลยเหมาะกับเธอเลยโฟส
ขอ test
ผู้ที่ชนะ จะขออะไรก็ได้จากฉัน1 ชิ้น
โอ
เฮ้ย
้
เอาแล
ย
้
ขอเปลี่ยนเจ้าของหอได้ปะ
ขอทั้งหอแล้วกัน
วันนี้ฉันจะลงเล่นด้วย
อุ้ย
วันนี้ฉันจะลงเล่นด้วย
ไม่เขากลัวเพแหละ เขาลืมคิดไงไอ้ขออะไรก็ได้อะ
เอาล่ะนี่คือเกม สร้างความสัมพันธ์ไมตรีต้อนรับสมาชิกใหม่
นี่ชื่อเกม
ตีกันนะ
สร้างความสัมพันธ์ลุมตี
เออใช่
ฟังผิดหรือเปล่า รอสัญญาณจากที่ฉัน 3 1
อ้าว
What อะไรอะครับ คือยังไงอะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปไหนอะ อ๋อนี่คือ
นี่นะนี่นี่นี่นะนี่นะ
นี่นะ
นี่นะนี่
มาตีอะไรฉัน
นี่
เอาตีกันแล้วเหรอ
เออตีเลย
เฮ้ยโอ้โหแล้วรู้เนี่ยว่ากล่องนี้มี netherite ด้วยไงวิ่งมาเก็บก่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลุมเจ้าของห้อง
ไม่มีอาวุธ
เจ้าของห้องกันเลย อาวุธไม่มีอาวุธไม่มี เฮ้ยถ้าเราลุมตีเจ้าของห้อง
เอ๊ะทำไมเลือด regen ไวมากอะ
อย่าตีกัน อย่าตีกัน อย่าตีกันรักกันเธออย่าตีกัน
เลือด regen อะ
นี่ไงไม่ดีเจนแล้ว
อย่าตีกัน
เจ๊
อย่าตีกัน
ผมแค้นเจ๊มานานแล้ววันนี้
เฮ้ยจัดการนี่
มันเขี้ยวมันเขี้ยวเจ๊
ตีกันอย่าตีกัน
EP ที่แล้วทำอะไรผมไว้
เฮ้ยอย่าตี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 โอ๊ย
เฮ้ยปืนเลยเหรอ
ทำอะไรผมไว้ ทำอะไร
ไวมาก
ปืนมายังไงอะปืนมา
โอ้ปืนเลยเหรอ
อยากประเทศ netherite
เราจะสู้ยังไงเนี่ย
Netherite ก็ Netherite เถอะ
โอ้ย
เออจริงๆก็มีหลายกล่องอยู่นะให้เลือกเปิด
คือผมไปเจอปืนในหลังกล่องมาครับ อ้าวยังไม่จบอีกเหรอ
อุ้ย
เฮ้ย
มันไม่ได้จบเกมมันมีเป็นคะแนนนายโอ้ฉันทำถูกแล้วนายมั่ว
เอามีก็ไล่ยิงไปแล้วงั้นอ่ะโถ่เอ้ย
แล้วนายมาหยุดทำไมดูดิเขาปืนมายิงแล้วเนี่ย
เขาปืนยิงแล้ว
โอ้ย เยอะอุ้ย
คะแนนต้องเป็นของฉันต้องเป็นของฉัน
ไหนใครมีปืนเหรอ
โอ้ยไอ้เต้
ลุ่ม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 
มีปืนมีปืนได้ไงเอาปืนมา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 เอามา
โอ้โหเขาได้ของเขาได้ของ
แต่ว่าฉันใช้ขวานดีกว่าเพราะว่าฉันรู้สึก เอาปืนคืนเถอะ เอาปืนคืนเถอะ
เอาปืน
เฮ้ยทำไมปืนมันไม่หมดสักทีอะ
จริงๆมันไม่มีปืนนะปืนฉัน
ก็เห็นใส่มาให้เห็นอยู่ในกล่องอะก็ใส่เอาดิ
หมดแล้ว
ของแล้ว
ปืนกระสุนหมดแล้ว
ปืนหมดแล้วหรือเปล่าเขาปืนหมดแล้วแน่เลย
ปืนได้ด้วยอ่ะ
มันไม่มีกระสุนแล้วไอ้หนู
ทำไมหอพักนี้น่ากลัวจัง
นี่แน่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรเอ้ย
เฮ้ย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 
แล้วก็มีทำไม
มีโดนเทพด้วยโอ้ไม่อยู่แล้ว
ไหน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 
หอพักนี้น่ากลัวมากเลยอ่ะคิดถูกไหมเนี่ยมาอยู่เนี่ย
ใช่ไหม
นี่แน่นี่แน่
อุ้ยเราต้องเป็นมิตรกับเพื่อนบ้านดีกว่า
ของเรา
อุ้ยเรามีโอกาสที่จะเป็นมิตรกับเพื่อนบ้านบ้างไหมเนี่ย
ไม่ได้ค่ะฉันต้องการที่หนึ่งฉันต้องการได้ของ
ยิงไม่โดนไม่ยิงแล้ว เล่นอะไร
มีของ drop เพิ่มไหมคะพอดีอยากได้ของเพิ่ม
เอาปืนมาเอาปืนมา
เอาปืนมาเอาปืนมา
อุ้ยได้ของแล้ว
ไม่มีกระสุนแล้ว
เอาปืนมา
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 ถ่ายไปเยอะเป็นหลักฐาน
โอ้ยโอ้
ถ่ายเหรอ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 
มีปืนแต่ไม่มีกระสุน เอามาทำไม
น่ากลัว
ไม่ใช่ที่โด
เฮ้ย
ขอเถอะอย่างน้อยก็ส่ง
ทางสู้
โถส้วมเถอะ ขอโถส้วมขอโถส้วม
เฮ้ยเฮ้ยนี่แน่
ไปสู้คนอื่นดีกว่าคะแนนเราไม่ค่อยจะดีแล้วนะ
คะแนนดูยังไงอ่ะดูคะแนนยังไงอ่ะนึกว่านาทีเดียวจบปะเนี่ย
มันขึ้นอ่ะ
ทำไมพี่ไม่เห็นทำไมพี่ไม่เห็นได้คะแนนเลยวะพี่ฆ่าไปตั้งเยอะแล้ว นี่
อุ้ย
อย่าตายอย่าตายเยอะ
อีศูนย์
เอาไม่ได้คิวเยอะเหรอ
ใช่ห้ามตาย
ก็เอาชีวิตรอดไง
ก็พี่ตายน้อยสุดตอนเนี้ย
ใช่ต้องฆ่าไว้เยอะทุกคน
อุ้ยเราต้องฆ่าเขาแล้วแหละ
โอ้ยดูเขาขับรถดิ
จัดการจัดการ โอ้ใครตีพังหมดเลยอะของ
คะแนนนับคะแนนตามมันนี่หรอ
โอ้โนโน โน
เราจะไม่สร้างบาปสร้างกรรมให้กับใคร
สร้างเถอะ เพราะอย่างไรเราต้องได้โถส้วม
มันจะไม่สร้างบาปสร้างกรรมให้กับใคร
สร้างบาป ผมจะไม่สร้างบาปให้กับใคร
<laughs> สะใจ ขำเลยวะ เจ้าของหอขำแล้วอ่ะ
ไม่
เฮ้ยทุกคน Elephant อยู่ที่หนึ่ง
เอ้ยเอ้ย
ทุกคน
เข้ายังไงเนี่ย เข้ายังไง ไม่เข้าไม่ได้โอ้ไม่นะไม่เอาแล้วงั้นอ่ะ
อย่า
เฮ้ย
รู้สึกสะใจมากที่ได้ทำลายเจ้าของหอพัก
จะไม่สร้างบาปให้กับใคร
ไม่เอาแล้ว
เราจะอยู่ในที่ของเรา
ของเต็มพื้นเลย
โอ้โห เจ็บโจ
โอ้ยของยังโหดอ่ะ
คุณจับไป
โอ้ยโอ้ยอย่ามึง
แม่จัดการเร็ว
แต่มันม่วนเหลือเกิน มันม่วนเหลือเกิน
ช่วยด้วย
จัดการพี่ไว้เร็วของฉ่ำมากเร็วพี่ไว้ของฉ่ำมาก
ปุ้งปังปุ้งปังปุ้ง
มันเกี่ยวมันเกี่ยวมันเกี่ยว
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
โอ้ยทำไม
หมดเวลา
หมดยังไม่หมดเลย
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาพอแล้ว
แล้วข้างบนคืออะไรครับเจ้าของหอพักมันยังนับอยู่เลยอ่ะ
หมดเวลาก็คือหมดเวลาถึงแม้จะนับอยู่
โอ้หมดงี้เลยเหรอกำลังหนุกเลยอ้าว
อุ้ย
เจ้าของหอไปแล้ว
แหนของฉ่ำเลยนะ
เฮ้ย นายไว้ดูนี่ดิ ดูรูปสิ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่ดูรูปสิรูปฉันยังหล่อเลย
ขอดูหน่อยสิ
ไอ้ฉันก็นึกว่าตายทีเดียวเลยฉันก็งงเฮ้ยฆ่าฉันอีกทำไม เฮ้ย
รูปอะไรอุกมากเลยอะค่ะ
ปืน
เฮ้ย
ผมเห็นมันมีปืนอยู่หลังอพาร์ตเมนต์นะครับผมก็เลยหยิบมายิงอ่ะ
ตรงไหนอะคะ
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลยอ่ะกล่องเนี้ย
แต่มันเป็นห้องลับของฉันนะ
มันลับยังไงทำไมเข้าได้ครับ
ก็หนูเห็นมีกล่องหนูก็ไปเอาของจากกล่องนั้นเหมือนกันค่ะ
เนี่ย
หมดเลยไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ
หนูเห็นมันมีกล่อง
เฮ้ยถอดล้อหมดเลยได้ไหม
อะไรอ่ะ
เอารถคืนมา
โอ้โห อุตส่าห์จะไปขับเล่นซะหน่อย
ถอดเครื่องด้วยเหรอ
เอาเครื่องคืนไปแล้วกัน
เฮ้ย
นี่จะเอาไปแบบชั่งกิโลขายวะเนี่ย
ล้อเอาล้อคืนล้อคืน
ล้อได้ไหมอ่ะ
เสกเหล็กเสกเหล็กเสกเหล็ก
เฮ้ยรถฉันนะฉันขับมา
โห
เหล็ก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 
เสียใจด้วยนะ รถนายเหลือแต่เศษเหล็กแล้ว
ไม่มีขับกลับแล้วนะอยู่ที่นี่ตลอดเลย
รถแม่ซื้อให้ตั้งนานกว่าจะอ้อนแม่ได้อยู่ที่นี่วันเดียวเป็นเศษเหล็กแล้ว
ต้องขออภัยด้วยนะคะเนื่องจากว่า ต้องหยุดเกมขณะเล่นนะคะเพราะ
อะไรครับ
จริง
หัวโนค่ะ
มันนี่เปิดอะไรเปิดอะไรเปิดอะไร ทำอะไรอ่ะ ใช่ไหมล่ะ
นี่แน่ นี่แน่
โอ้ย โอ้ยโอ้ย ทุกคนเห็นทางด้านขวาไหมคะ
ครับ
ครับ
เป็นคะแนนการตายของคน
ครับ
อ๋อ
ซึ่ง <laughs> คนที่ได้คะแนนเยอะที่สุด เท่ากับว่าตายเยอะที่สุด
อ้าว
ฮะ
ฮะ อย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อไม่ใช่ยิงไม่ใช่ฆ่าเยอะที่สุดเหรอ
อะไรเนี่ย
เปลี่ยนกันงี้เลยเหรอ
แล้วของหายหมดเลยเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะช่วงชุลมุนด้วย
ไอ้มังชัว
ไม่เกี่ยวยังไม่ได้เอาอะไรไปเลย
ต้องไปดูในห้องแล้วล่ะจังหวะนี้
ชุลมุนด้วยอ่ะ
โอ้ฉันตายยับยับเท่ากับว่าในไว้ที่โหลเหรอโอ้ยไม่มีแอะ
โอ้โห
โอ้ยมีของ
ไม่มี
คืนไม่หมดคืนไม่หมด
และนี่ก็เป็นของรางวัลค่ะ ผู้ที่ได้คะแนนเยอะที่สุดคือน้องโฟร์สามารถเลือกอะไรก็ได้ ขออะไรก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวขอไปดูที่ห้องก่อนได้ไหมคะว่าขาดอะไรน่ะ
งั้นไว้ก่อน
ได้ค่ะ
แข่งเลยนะหล่อน
ได้ค่ะ
คุณแม็กคะ คุณได้รับเคาน์เตอร์นี้ไปค่ะ
โอ้เฮ้ย
ขอบคุณครับ
คุณมัง คุณได้เก้าอี้ไปค่ะ
เฮ้ยก็ยังดีที่ไม่ได้ชักโครกผมครับ
อ้าวแล้วผมที่โลเหรอครับ
แล้วของฉันอยู่ไหนเนี่ย
คุณเต้ได้รับชักโครกค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับอยากได้มานานแล้ว
และคุณไว้เอาเกลือไปค่ะ
ของฉันหายอ่ะ
ของผมก็หายครับมีคนขโมยผมไปครับ
ไม่ใช่ฉัน
ไม่รู้เคลียร์กันเองอะ
แล้วทำไมถึงมีมีด <laughs> ทำไมถึงมีมีดดาบอ่ะ
นั่นสิ
เอาคืนมา
เขามีมีดดาบในตัวนะเห็นไหมนะ
อุ้ยมีมีดดาบอาจารย์ไม่ใช่อาจารย์ดิคอนโดเฮ้ย
คอนโด
คอนโด
หอพัก
เจ้าของ
หอพักก็ไม่ถูก
เลือกของมาหนึ่งชิ้นค่ะ
หนูอยากได้โต๊ะอะไรก็ได้ที่มันสามารถวางคอมพิวเตอร์ได้แบบเลิศๆอะค่ะ
โอ้
เฮ้ยเตียงเฮ้ยชักโครกหายชักโครก
สรุปมันคือเตียงเหรอ
นี่คือเตียงนายเหรอเนี่ย
ที่นอนเนี่ย
รับหนึ่งเดี๋ยวเขาขอหาของให้ก่อน
มีไหมคะแบบโต๊ะคอมแบบเลิศๆอะค่ะแบบแก่ๆอะ
ได้ค่ะแบบนึงนะ
ชักโครกหายครับ
อันนี้ไหมคะ
อุ้ย
หรือจะเป็นอันนี้
อุ้ยมีสีอื่นไหมคะมีสีอื่นไหมคะแบบใหญ่
ๆฉันไม่ค่อยชอบพื้นเธอเลยอ่ะ
ก็ใครเป็นคนให้เลือกอันนี้ล่ะฮะนายไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
ไม่นายเลือกเอง
เออเลือกเองนะ
นายเลือกเอง
มันลายเดียวกับกระโปรงนี่เลยเห็นไหมเนี่ย
ใช่
อุ้ยที่ถืออยู่ก็น่ารักนะคะเมื่อกี้ที่เป็นสีอะไรไม่รู้อ่ะว้ายเลิศอ่ะ
ตรงนี้คุณ
แต่ไม่เอาอะค่ะ
เอ้า
ใช่เหรอ
แล้วห้องผมดีกว่าครับห้องนี้เรื่องเยอะครับ
อันนี้ก็เลิศค่ะงั้นเอาที่ตั้งอยู่ก็ได้ค่ะแล้วก็ฝากย้ายคอมมาวางที่โต๊ะคอมหน่อยค่ะ เมาส์หลุด
มันเกินหรือเปล่า
ไปนิดนึง อุ้ย
ไม่มันหลุด
ไม่ลอยไม่ลอย
ต้องวางแบบ3หรือเปล่าครับ
นี่ไงไมลอยของแท้
แล้วมันมีโต๊ะอะไรที่มันวางแล้วมันได้ตรงกลางเลย
ไม่มีสิทธิ์แล้วค่ะไม่มีสิทธิ์แล้วนะคะ
ดูดิ
อันนี้ครับอันนี้ครับ
ไม่ลอยไม่ลอย ดีตายสายมันไม่ลกลงลังนะใช้ไมลอยอ่ะ
เอาโต๊ะแล้วก็วางโถส้วมไว้ข้างบนครับ
เอาโต๊ะอะไรอ่ะ
โต๊ะเอาโต๊ะแบบ
เองได้แค่โถส้วม
แล้วเอาโถส้วมด้วยครับโถส้วมหาย
คนอะไรนอนในห้องน้ำ
โถส้วมไว้ตรงกลางเลยครับตรง
ดูไปดูมามันก็เหมือนคุกเหมือนกันนะห้องเนี้ย
ก็ใครที่ปวดท้องนะคะแนะนำมาห้องเต้นะคะ
แล้วถ้าลืมปิดประตูทำไงอ่ะ
ห้องน้ำเลยอ่ะ
เนี่ยดูดิเพื่อนแอบดูได้ด้วยนะ
ไม่เอาไว้เปิดประตูมันต้องเปิดเพราะว่ามันต้องชมบรรยากาศ
โอ้โห
อ๋อนั่งแล้วแบบพูดพูดอู้อารมณ์ดีอย่างเงี้ยหรอ
วิวสวยเห็นไหม
น่าสนใจ
แล้วถ้ากลิ่นมันออกอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรก็นี่ก็เปิดประตูให้
อู้
เจ้าของหอพักครับห้องนี้มันจะมีขยายไหมครับผมรู้สึกมันไม่เหมือนมันไม่ใช่ห้องคนนะ
เดี๋ยวขยายให้ค่ะพอดีจ้างช่างอยู่นะคะรอช่างเดินทางมาสักครู่
โอ้โหโชคดีนะนายเต้นะอยู่ไปก่อนนะ
ใช่ค่ะพี่อีทช่วงนี้เขาพักร้อน
เอ้ยเดี๋ยวนะประตูหลังบ้านฉันหายไปไหนนะจำได้มันมีประตูนะ
ก็เนี่ยประตู
เฮ้ยเตียงห้องนี้นุ่มมากเลยครับดูดิ
ทำไมห้องผมเป็นรูอะครับเจ้าของหอพัก
โอ้ยปัญหาเยอะแยะมากมาย
หลังบ้านฉันหายประตูหลังบ้านหายครับ
โอ้ยเตียงนุ่มมากเลย
ประตูหลังบ้านหาย
แป๊บนึง
เตียงนุ่มมาก ดูดิ
ไม่ถอดรองเท้าอ่ะ
เนี่ยนุ่มมากเลย
เออว่ะ
คนเยอะยิ่งวุ่นวายเดี๋ยวปัด
ถอดรองเท้า
ระวังโดนแมงมุมกัดนะ
เอาไว้ไหนจ๊ะ
โดดโดดโดด
เอาไว้ไหนจ๊ะ
เอาไว้นี่ไว้นี่นี่
โอ้โห
เตียงนุ่มอ่ะ
ไม้พีสี
เจ้าของครับกำแพงผมเป็นรูครับเนี่ย
เจ้าของครับประตู
จะคู่ค่ะจะคู่
โอ้ยเตียงผมหายครับผมเจ้าของว่าเตียงผมหาย
โอ้ย
เนี่ยเป็นรูครับเป็นรู
โอ้ทำไมเป็นรูอ่ะ
โจรเข้ามาปะเนี่ย
อุ้ย
ปีน
ไต่กำแพงไต่กำแพง
หมดแล้วครับไม่มีอะไรนะครับ
รถอ่ะ
นี่
โอเคเรียบร้อยนะ
ประตูผมหายประตูผมหาย
อะไรอ่ะ
นี่
ปิดประตู
นี่ประตูห้อง
เฮ้ยเต้ถูกโคมไฟพี่ไว้
เฮ้ย
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับไม่ได้ทำอะไรเลย
เห็นอยู่เห็นอยู่ อุ๊ยเอ้าไม่หยิบประตูที่ห้องหนูไปติดห้องนู้นได้ด้วยเหรอคะเลิศจัง
ผมครับ เนี่ย
เขาเรียกว่ามันเป็นการแบบ copy paste
อ๋อเอาจริงป่ะในรอบเมื่อกี้หนูคิดว่าหนูจะได้เกลือแล้วหนูอยากได้เกลือไปตกแต่งเคาน์เตอร์
งั้นเปลี่ยนเป็นเกลือเนาะ
เฮ้ยทำอะไร
ขโมยไม่หยุดเลย
ถืออะไรว้าโคมไฟหายค่ะ โคมไฟหายอ่ะ
ฉันมีคนมาแทนที่ฉันแล้วฉันมีเพื่อน
ติดโคมไฟให้หน่อยได้ไหมคะ
เขาหนักกว่านายเยอะเลยฉันบอกเลย
โอ้ยดูดิเขาโคมไฟไปติดที่
ฉันชอบความดราม่าชอบความดราม่า
โถโถโถเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ อุ้ย
ไม่ใช่พออ่ะ
มาดีกว่ากลัว ขออนุญาตปิดห้องค่ะ
ผมไม่มี
นะอยู่ในห้อง
ไม่มีจริงด้วย
ไม่มีจริงๆอ่ะยิงทำไมเนี่ย
ผมอยู่ในห้องผมอยู่ในห้องผมอยู่ในห้องไม่มี
เดี๋ยวขออนุญาตสอบปากคำทีละคน
เรื่องอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยไม่มีเลยเลย
เฮ้ยได้เรื่องของใหญ่เหรอ
โอ้โห
อะไรกันนะคะ
โอ้ my god
นายเต้
อะไรอ่ะ
นายเต้
นาย
แจกันแตก
นั่นมันแจกัน
ผมเห็น
อุ้ย
นั่นมันแจกันล้ำค่าเลยนะ
ใช่
รู้ไหมแจกันมันกี่ล้านฉันตามหาร้านที่หนึ่งก็ไม่ได้ร้านที่สองก็ไม่ได้ฉันเจอร้านที่สาม
ใช่ใช่จำไว้เลยนายมัง
ไม่ต้องมาใช่เลยนายนั่นแหละทุบ เรา
ไม่ได้ทำอะไรเลย
มีกล้องเยอะใช่ไหมครับ ดูย้อนหลัง
เปิดกล้องเร็ว
เพื่อนมาดูนี่สิ
อะไรกัน
หอพัก
ฉันเหนื่อยมันวุ่นวายไปหมดแล้วเนี่ยใครก็ได้มาเป็นหอพักแทนฉันที ย่า
มาเป็นหอพักแทนฉันทีคืออะไรอ่ะ
เขาเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วทุกคน
ย่าเทดอกไม้
อุ้ยดูดิแม็กทุบดอกไม้แล้วไปปักหน้าห้องตัวเอง
ฉันไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้วขอจบรายการเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ